สวัสดีครับผมรองพรชัยศรีพรามครับอยู่ที่โรงเรียนนาหลวงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษามาบรรจุที่โรงเรียนนาหลวงตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2558 ที่ทำอยู่ที่นี่ทำเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปบริหารทั่วไปครับดูแลเรื่องของนักเรียนนักกีฬาแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของกีฬาและดนตรีนะครับเดิมทีเดียวอยู่ที่โรงเรียนวัดบางประกอบราชบุรณะเป็นครูผู้ช่วยบรรจุเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2550 เริ่มบรรจุเป็นครูผู้ช่วยตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2550 จากนั้นก็มาอยู่ที่โรงเรียนนาหลวงสิ่งที่ดูโรงเรียนนาหลวงก็คือส่งเสริมเรื่องของดนตรีและกีฬาณปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราก็ส่งเสริมเรื่องของกีฬาหลายประเภทครับมีทั้งแบดมินตันเทเบิลเทนนิสฟุตซอลฟุตบอลว่ายน้ำยูโดและชกมวยครับผมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนาหลวงส่งเสริมเรื่องของดนตรีและกีฬาส่วนเฉพาะเรื่องของกีฬานะครับเราก็เน้นหนักไปเรื่องฟุตบอลและฟุตซอลโดยเฉพาะฟุตซอลณปัจจุบันนี้กีฬาฟุตซอลถือว่าเป็นที่ชื่นชมต่อครูและนักเรียนของโรงเรียนนาหลวงที่ได้ทำการแข่งขันตลอดและก็ไปแข่งขันเราแข่งขันไม่ได้เอาแค่ชัยชนะเราแข่งขันเพื่อให้เขาได้ทำให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วจากนั้นเขาก็เอาวิชาความรู้ที่เขาได้จากคุณครูผู้สอนไปสู่มหาลัยต่อไปโรงเรียนเราสอนถึงม.6 นะครับโรงเรียนนาหลวงเนี่ยจะย้อนนิดนึงคือเป็นการศึกษาตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 นะครับดังนั้นแผนการเรียนวิชาการกีฬาเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงว่าเด็กเขามีสิทธิ์เลือกคนที่มาเรียนที่โรงเรียนนาหลวงเขาเกิดความชอบเขามาเข้าสู่โรงเรียนนาหลวงนั้นนะอย่างเช่นเขามาเข้าม.1 เขาจะเรียนถึงม.6 เลยดังนั้นการฝึกซ้อมจะมีคุณครูที่ดูแลเขาตลอดตอนเย็นนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมตอนเช้าก็มาเจอครูแต่โรงเรียนกทมของโรงเรียนนาหลวงเนี่ยเป็นสังกัดโรงเรียนกทมเขาจะมีข้าวเช้าฟรีและก็กลางวันฟรีและถ้านักกีฬาคนนั้นเขาได้เป็นนักกีฬาแล้วเขาก็ไปอยู่โรงเรียนกีฬานะครับเป็นมีหอพักมีเสื้อผ้ามีอาหารการกินมีถุงเท้ารองเท้าครบเครื่องเลยมีหน้าที่คือเรียนหนังสือเท่านั้นพอนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่เด่นๆก็คือว่าตอนเย็นเนี่ยเขามีสนามฝึกซ้อมฟุตซอลของเขาเขาก็ไปแข่งขันมีคุณครูมีโค้ชดูแลเขาตลอด 24 ชั่วโมงครับอันนี้คือเป็นสิ่งดีที่กทมมีให้ครูของเรานะครับเขาจบมาด้านทางกีฬาโดยเฉพาะดังนั้นการฝึกซ้อมของเขาเนี่ยเขาจะมีเทคนิคพิเศษแล้วก็อยู่กับเด็กได้ตลอดดังนั้นนะครับเราฝึกให้เขาเนี่ยรู้จักความรับผิดชอบในตัวตนแล้วตัวเขาเองเขาก็จะไปใช้ชีวิตในประจำวันว่าเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้างเล่นกีฬาก็ดีมีความรับผิดชอบในตัวเองครับนักเรียนที่มาฝึกลงเป็นฟุตซอลของโรงเรียนนาหลวงหนึ่งมีระเบียบแล้วมีวินัยแล้วเขาก็จะมีทักษะเรื่องของชีวิตที่จะไปต่อยอดของเราเนี่ยมีการแข่งขันครับของเราก็มีการแข่งขันช้างน้อยเกมของสังกัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปเยาวชนยุวชนติดทีมชาติหลายๆคนทำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนนาหลวงเขาเรียกว่าพี่สอนน้องขอให้นักกีฬาทุกคนมุ่งมั่นกล้าหาญเพื่อความชิงชัยการกีฬาก็คือการกีฬาทำให้เต็มที่สิ่งที่สำคัญคือความรับผิดชอบต่อตนเองครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายสราวุธบุตรเขียวครับผู้ช่วยผู้สอนฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงครับผมตอนนี้คือทำงานมาแล้วทั้งหมด 5 ปีครับก็ช่วยกันดูแลกับโค้ชอีก 2-3 คนช่วยกันดูเรื่องระบบเกมทุกอย่างก็คือเราช่วยกันครับหนึ่งก็คือเราดูจากทักษะของผู้เล่นที่เราจะคัดเข้ามาที่โรงเรียนนาหลวงอันดับแรกคือทักษะเราจะมองจุดนี้สิ่งที่สำคัญก่อนเลยนะครับว่าเราคัดนักกีฬามาเพื่อการแข่งขัน แล้วก็มีการแข่งขันที่สูงเพราะนั้นเราก็ต้องคัดนักกีฬาที่โชว์ทักษะในการเลี้ยงมงยิงอะไรต่างๆนะครับก็คือทักษะต่างๆของกีฬาฟุตซอลเลยที่เราคัดเข้ามาปุ๊บมันเป็นจำนวนที่โควต้าที่จำกัด แล้วก็ทุกคนก็อยากเข้ามาในจุดนี้ แต่ก็คือเราก็มีจำนวนที่เราจำกัดอยู่แล้วชุดนี้ก็คือรวมตัวกันได้ถ้าพูดตามจริงแล้ว1ปีเต็มๆที่เข้ามาส่วนรายการที่เล่นที่ผ่านมาคือชุดนี้ที่เกาะกันมาเล่นก็คือสวทลีกที่ผ่านมาแล้วก็รายการไอมาเน่ฟุตซอล18 ปีที่ผ่านมาครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณรายการ Okane นะครับที่ให้โอกาสฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงได้เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับกิจกรรมตรงนี้จะได้แบบให้นักกีฬาให้เด็กโชว์ความสามารถของนักกีฬาออกมาส่วนเกณฑ์ที่เราจะคัดนักกีฬาที่เข้าไปเล่นในการแข่งขันครั้งนี้เราอาจจะเป็นน้องใหม่แต่ผมเตรียมทีมมาดีนะครับก็คือทุกทีมถ้าจะเจอกับทีมโรงเรียนฟุตซอลนาหลวงนี่ก็ยากหน่อยเพราะว่าสไตล์ของเราปุ๊บเราไม่ตั้งรับอย่างเดียวแน่นอนเราจะเดินเพสเข้าหาคู่ต่อสู้ตลอดเวลาเพราะนั้นแรงต้องถึงนะครับก็คือฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงจะเป็นเจ้าภาพในสนามที่ 15 นะครับสนามที่เราจะใช้ก็คือที่โกดังสเตเดียมของฟุตซอลสโมสรการท่าเรือนะครับ
สวัสดีครับผมนายณชพลทนหมื่นไวยชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับเล่นตำแหน่งขวากับหน้าเป้าครับฝั่งขวามันได้แต่กระชากครับ
อันดับแรกคือเขามีการพลิกบอลได้ดีลูกริมเส้นเขาทำได้ดีแล้วก็มีความเร็วส่วนเป้าก็เขามีทักษะก็คือ1บางบอลได้ดีพิงบอลได้ดีเล่นง่ายครับถ้าเขาไม่ถนัดก็คือการที่จับบอลจังหวะแรกอันดับแรกคือคุณต้องครองบอลให้ได้ก่อนถ้าสมมติยังครองบอลไม่ได้ปุ๊บมันก็จะเสียก็คือถ้าโดนผู้เล่นเขาตัดเราก็จะเหลือเกมรับแค่3คนแล้วก็จะลงไปเล่นเกมรับไม่ทันนั่นคือข้อเสียครับ
ชอบพี่อาร์มสุภวุฒิครับเขาเก็บเป้าดีครับ
สวัสดีครับ นายนพรัตน์นิ่มประเสริฐครับชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับชอบมาตั้งแต่เด็กครับเลยมาเป็นผู้รักษาประตูครับ
ส่วนเจมส์ผู้รักษาประตูผมชื่นชอบก็คือในการออกบอลยาวด้วยมือก็ดีแล้วก็เท้าก็ดีก็คือเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีครับสิ่งที่นั่นก็คือเจมส์มักจะเป็นผู้รักษาประตูที่เสียง่ายแต่ถ้าลูกยากก็คือเซฟได้ส่วนนี้มันก็สามารถแก้ไขได้มันเป็นคือก็ต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับน้องกับเด็กของจังหวะต่างๆมันก็อยู่ที่เกมด้วยว่ากดดันมากน้อยแค่ไหนน้องตื่นสนามมากน้อยแค่ไหนครับ
พี่ไอดอลของผมคือคทาวุฒิหางคำพาตำแหน่งผู้รักษาประตูแบงคอกเขาออกบอลง่ายใช้เท้าดีครับแล้วก็การวางบอลครับการออกตัดครับ
สวัสดีครับผมนายอิทธิกรยังยืนยงชื่อเล่นชื่อบอสครับเพื่อนๆเรียกว่าหนอนครับเล่นริมเส้นฝั่งขวาครับผมชอบเล่นครับเพราะว่าผมมีความเร็วก็สนุกดีครับเล่นตำแหน่งนี้ครับ
ส่วนบอสก็คือความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็อย่างหนึ่งถึงจะสูงอย่างนี้ก็มีความเร็วเล่นง่ายนะครับสิ่งที่เขาไม่ถนัดตอนนี้คือน้ำหนักบอลในการออกบอลพาบอลไปข้างหน้าอันนี้คือหลักๆของเขาส่วนที่เหลือการยิงประตูอะไรปุ๊บก็แล้วแต่สถานการณ์ว่าขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน
ผมชอบพี่วิษณุมีมากบางครับ ตัวริมเส้นฝั่งขวาของการท่าเรือชอบว่าเขามีความเร็วเขาเป็นไอดอลผมเลยครับเขาเล่นดีมากมีความเร็วค่อนข้างสูงเลยแหละครับ
สวัสดีครับผมนายกาบิเน่คีตาชื่อเล่นชื่อกาบี้ครับเพื่อนๆเรียกว่าไอบี้ครับเล่นตัวท้ายครับผมอ่านดักบอลดีอยู่ใช้ได้ครับ
กาบี้ก็คือตำแหน่งตัวรับการตัดบอลได้ดีเหมือนที่กาบี้พูดไปเมื่อกี้คือเรามองเห็นในส่วนตรงนี้เกมรับปุ๊บผมก็จะใช้กาบี้เป็นหลักนะครับสิ่งที่เขาไม่ค่อยถนัดคือการออกบอลยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ถ้าสมมติซ้อมไปเรื่อยๆผมเพิ่งได้ร่วมงานกับกาบี้แค่1 ปีเองก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีก 2-3 ปีได้อยู่ครับกาบี้ตอนนี้เพิ่งจะอายุแค่15 ปีเองครับ
ผมมีไอดอลชื่อโรมอนโดครับอยู่การท่าเรือเซนตัวท้ายครับเขาเล่นดีครับผมชอบสไตล์การเล่นเขาอยากได้เป็นแบบอย่างครับแล้วก็เอามาเล่นครับ
ก็ฝากฟุตซอลทั้งหมดทุกโรงเรียนทั้ง 14 โรงเรียนนะครับคือวันนั้นฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงเป็นเจ้าภาพยินดีต้อนรับคณะนักกีฬาสตาฟโค้ชทุกโรงเรียนครับก่อนอื่นเลยถ้าเจอฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงนะครับเรามีสไตล์คือเราเดิน press ใส่นะทุกทีมอยู่แล้วเราไม่มีถอยอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าจะเจอกับทีมฟุตซอลโรงเรียนนาหลวงเพราะนั้นก็ต้องฟิตหน่อยนะครับ